ครับผมร้านเครื่องเสียงรถยนต์โปรดิวเซอร์ผมเฮียชัยนะครับ จะมาสาธิตระบบจอ Android ใส่กับรถทั่วไป จะเป็นจอ Pioneer หรือจอ JVC จอ Kenwood จอ Alpine หรือจะเป็นจอติดรถก็ได้นะครับมาดูกันเลยนะครับอันนี้ครับ อันนี้จะเป็นจอติดรถของ Toyota นะครับ เราทำจอติดรถ Toyota ตอนนี้ให้เป็นระบบ Android นะครับ จะดูของอะไรแล้วแต่เราได้เลยนะครับ กดจึ้งเข้าไป นะครับเราเลือกได้เลยครับเราจะดูตัวนี้ปั๊บ
เตรียมตัวพบกับซุปเปอร์สตาร์สุดเซ็กซี่คนนี้
นะครับ เราเลือกได้เลยครับชอบอันไหนเราก็เลือกดูครับ หรือจะระบบสั่งงานด้วยเสียงก็ได้นะครับ
ครบถ้วนทุกมื้อ
เรากดที่รีโมทนะครับ
ด้วย Once Complete
พอกดรีโมทปุ๊บเราสั่งเลยครับ การ์ตูนบากิ นะครับ เดี๋ยวขึ้นการ์ตูนขึ้นมาเลยนะครับ การ์ตูนบากิ เราสั่งการ์ตูนได้นะครับ หรือการ์ตูนไม่ชอบนะครับอ้าว ดูหนังนะครับเรากดเลือกครับ อมรินทร์ทีวี แล้วขับรถอยู่เราขับดูได้นะครับโดยใช้งานโดยสั่งงานด้วยแค่เสียง นะครับ เรากด โมโน
ได้เลย วิดีโอบางส่วนอยู่นี่แล้ว
นะครับเรากดเลือกได้เลยนะครับ ปึ๊บเราขับรถไปแล้วสะดวกสบาย ไม่ต้องนั่งจิ้มไม่ต้องตั้งค่าตั้งอะไรต่างๆเราเปิดดูได้เลยนะครับ ใส่ได้กับรถทุกยี่ห้อนะครับ ที่เป็นจอนะครับจะเป็นจอของไพโอเนีย จออะไรต่างๆทำได้หมดนะครับ สนใจติดต่อนะครับ ผมร้านเครื่องเสียงรถยนต์โปรดิวเซอร์
วันนี้เรามากับทาคุมะฮัตตะนะครับเป็นโปรจากเกาะเลยโปรชิมาโนนะวันนี้ก็เขาอยากโปร
เฮียชัยนะครับ 0819391018 ย้ำนะครับ
Red Tail มากเลยไม่เคยมาเมืองไทยนะอยากได้ Red Tail ทั้งที่ Red Tail อ่ะมันก็ ไม่ได้ปลาหายากอะไรมากมายนะในเมืองไทยแต่ว่าเขาต้องการ Red Tail อย่างนี้เราก็เลยมาที่ Lake Monster นะครับแล้วป้ายตัวนี้เราไปดูนะปลาตัวนี้ 100 โลเลย
0819391018 ผมเฮียชัยจากร้านเครื่องเสียง รถยนต์โปรดิวเซอร์ สวัสดีครับ
ดูกันว่าวันนี้เราจะได้